สวัสดีธนพล เออ อ้าวนวพลมาคนแรกเลย เป็นไงบ้างนวพล เข้ากล้องไหมเข้ากล้องไหมเดี๋ยว อ้าวเพิ่มนวพลละเออ นวพล เข้ากล้องหน่อย อ้าว นวพลไม่ยอมเข้ากล้องเออ โบกมือทักทายกันหน่อยดิเออ นวพลช่วงนี้ไม่เห็นไลฟ์สดเลยเออ เฮ้ย สวัสดีผู้ชมสามท่านนะครับผม เออ ของพระนะครับผม เดี๋ยวนะ นี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม จากสีทองมันเป็นสีเงินละ <laughs> มันทองทองเก๊ไงเออ เฮ้ย เออ เอานวพลไม่ได้เข้ากล้องเลยอะเออ เอ้ไปไหนกันหมดเนี่ย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม <laughs> ยอดตกยอดตกเออลุ่งละมาละเออ สวัสดีผู้ชมสองท่าน นวพลกับลุงละเออ เฮ้ย ผู้รับชมเหลือน้อยมากเลยตอนนี้แบบ สวัสดีผู้รับชม3ท่านในขณะนี้ครับ กลับมาแล้วนะครับผมกลับมาไลฟ์สดนะครับผม ห่างหายไป หลายเดือนเลยครับเนี่ย เอามือถือไปโยนทิ้ง <laughs> สวัสดีชนะพลคงแก้วครับ คือเอามือถือเครื่องเก่า ซัมซุงไง ไปโยนทิ้งน้ำ ที่อะไรนะ ที่เขาอะไรไม่รู้เดินหลงไปบนเขาไง บรรทัดสุเนรุอะไรพวกเนี้ยเข้าใจปะ เอ้ยไม่ใช่สุเนรุ สุเนรุอ่ะมันอยู่เชียงใหม่ แต่ผมไปขว้างมือถือ แถวบรรทัดหรือตะนาวศรีนี่แหละเทือกเขาอะนะ เดินคนเดียวบนเขาไงตอนคืนเนี่ย เขาบอกว่าให้เอามือถือโยนทิ้งลำธารในน้ำตกไง คือมันบ้าไปแล้วไงแบบมันหลุดโลกไง คือไม่มีสติสัมปชัญญะอะไรไง แย่เลยแบบมือถืออย่างดีอะเอาไปโยนทิ้ง <laughs> เอาไปโยนทิ้งน้ำแล้วก็บอกว่า มีโครงการสร้างถนนอะไรมาเนี่ย ถนนขึ้นเขาอะนะ ก็มีนวพลเขาบอกมันบอกว่า มันบอกว่ามันจะแบ่งเงินให้ไง บอกว่ามีนวพลด้วยมันไม่เห็นจะโอนจริงไง คือมันหลอกผมไงพวกผีพวกอะไรเงี้ย มาหลอกว่าจะให้ส่วนแบ่งอะไรมาเนี่ย กับการสร้างถนนนะ สร้างทางขึ้นเขาอะไรมาเนี่ย โอ้ยแล้วก็ไปติดอยู่ในหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ที่อำเภองาวไง อำเภองาวจังหวัดลำปางนะ ไปติด แย่เลย ตอนเช้าไง ชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้านออกมาเต็มเลยแบบ มาแบบผมไปติดอยู่ในซอย ออกไม่ได้ ใครวะเนี่ย เอานวพลทำไมเงียบไป สวัสดีพรชัยสุนทรนะครับผม สวัสดีนวพล ชนะพลคงแก้วพรชัยสุนทร นวพลไม่พูดอะไรสักคำเลยโอ้โห มาซุ่มดู เฮ้ เอา เจอกันอีกอะ นวพลมีคู่อริเยอะไง เฮ้ นวพลเงียบเลยเว้ย <laughs> เอาท่าเต้นนวพลลงไงเมาคีล่าสัตว์ เต้นอยู่ท่าเดียวอะถึง <laughs> เดี๋ยววิดีโอนี้จะเอาลง YouTube ติดตามชมได้ใน YouTube ไง ไลฟ์สดแล้วก็เอาไปลง YouTube เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ30 วันลบวิดีโออะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวนี้มัน ไลฟ์สดแล้วแบบ โดนลบด้วยเหรอวิดีโอไม่เข้าใจ เพราะว่าเมื่อก่อนผมไลฟ์แล้วมันไม่มีขึ้นว่า30 วันเนี่ย อยู่ดีมันก็บอกว่าอีก30 วันจะลบวิดีโออะไรเงี้ย สาไลฟ์สดแล้วก็มาลบแต่ถ้าอยู่ใน YouTube มันไม่ลบแล้วไง เหลือผู้รับชม3ท่านแล้ว ไม่เอาครับลง YouTube ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน คือวิดีโอที่เป็นเสียงเพลงอะไรเงี้ยผมเอาลงไม่ได้ แต่ลงในเว็บไซต์ได้เว็บไซต์ของผม peenee inth เนี่ย PEENEE อ่ะผมลงไปแล้วไงYouTube มันแบนเดี๋ยวมันจะลบไม่ได้ลงไม่ได้ เฮ้ย แต่ไลฟ์สดอย่างเงี้ยเอาลงได้อยู่ไม่มีเสียงเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ไง ผมโดนลบไปช่องแล้ว ช่องนั้นคนตามต้องเป็นพันเนี่ย ทำรายได้ 6,000 แล้วไง ทำเงินตั้ง 6,000 บาทช่องเก่าอ่ะที่โดนลบไป เอาวิดีโอใครต่อใครมาลงให้มั่วหมด ชะม้อยนะไม่วาง แล้วก็ Image the Voice เอามาลงไปเรื่อย เอาเหรอลงได้เหรอ YouTube ไม่แบน ไม่รู้เดี๋ยวมันจะลบช่องไง เออ ขนาดดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube ยังโหลดไม่ได้เลย พรชัยส่งวิดีโอของนพลมาเนาะ <laughs> ไม่ผมไม่กล้าเสี่ยงไง ถ้าจะลงก็คือผมเอาเพลงไปลงใน Daily Motion ไอ้ลงที่ว่าลงเยอะๆเดี๋ยวก็โดนปิดช่องเข้าใจปะ อ๋อ ถ้าด่าก็โดนลบ ใครเนี่ย ตุ๊กตาหมี รักสิทธิ์ชัยศรี สวัสดีรักสิทธิ์ชัยศรีครับผม มีเพื่อนนั่งเกือบ 5,000 เนี่ย แต่แบบ ไม่แสดงตัวออกมา เงียบเลยรักสิทธิ์ชัยศรี วันนี้ไปท่าน้ำอ้อย แล้วแบบรถเยอะมากอะรถจากกรุงเทพอะนะ ขึ้นเหนือกันเยอะมาก ขึ้นเชียงใหม่ เพียบเลยรถเพียบเลย กว่าจะกลับรถได้ รอนานมาก เอ้ย เอ้า นวพลทำไมเงียบวะ ไม่เข้าใจ เชิญเข้ากล้องก็ไม่เข้า เอ้ย สวัสดีผู้ชม3ท่านนะครับผม สวัสดีผู้ชม3ท่านในขณะนี้ครับ ออนไลน์อยู่3 เฮ้ย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย 4ท่านละผู้รับชม4ท่าน สวัสดีลูกผู้ชายพันดี กำพลถามว่าผมทรงอะไร หัวโล้นนะครับผมเดี๋ยวนะ ลองทรงครับ ลองทรง คือแบบโดนตัดผมแบบ โดนที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ไงโกนผมไงแบบตัดแบบลอง skinhead อ่ะ ไถแบบ skinhead อ่ะ เอานวพลเป็นโควิดแล้วมั้ง ไม่รู้นะนวพลเป็นยังไงชัยภูมิติดกี่คนไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเชียงใหม่มีคน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าผู้หญิงจากระยองไง เดินทางขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่ ผมกลับมาย่าเขาบอกว่ามีเชียงใหม่เขาติดโควิดอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> เขาคงกลัวผมไปเชียงใหม่ เฮ้ย อ้าวชักอะไรนะ <laughs> ชักไปยังวันนี้ลุงละ ใส่ว้องอะเหรอ ชักอะไรไม่เข้าใจชักอะไรยังไง ใส่ว้องหรือว่าอะไร <laughs> เฮ้ยมีผู้รับชม5ท่านในขณะนี้ กำพลภูรัตนกุลพรชัยสุนทร ลุงละลูกผู้ชายพันดี มี 4-5 คนเอง อ๋อแล้วมีผู้หญิงมาคนหนึ่งใครวะเนี่ย อ๋อ รอคอมเมนต์จากนวพลเนี่ยมันนวพลดูอยู่อะ แต่ไม่คอมเมนต์อะไรสักอย่างเลยไปแล้วอะ <laughs> เอารูปเทพ อะไรเนี่ย ตังไม่ถึงดึงเธอไม่อยู่อ๋อ เอ๊ะทำไมแต่งชุดเหมือนพวก แอร์โฮสเตสหรือเปล่าเนี่ย เป็นแอร์หรือเปล่าเนี่ยใจตังไม่ถึงดึงเธอไม่อยู่ เฮ้ย มีผู้รับชม3ท่าน เฮ้ยเดี๋ยวจะนอนละ แป๊บหนึ่ง สวัสดีผู้รับชม4ท่านในขณะนี้ครับ ผู้รับชม5ท่าน นครสวรรค์เหรอ อ๋อนครสวรรค์มีหนึ่งคนครับ 1 ถึง 2 คนนี่แหละเห็น ใน YouTube มันบอกไงข่าวมันออก สวัสดียงยงครับผมผู้รับชม6ท่านนะครับผม6ท่านนี่ถือว่าเยอะนะเนี่ย ผมมันแบบ โคตรเซ็งเลยแบบ ที่อุตรดิตถ์ไงตัดผมซะเหี้ยนเลย ไปนอนโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ แล้วก็ โดนช็อตไฟฟ้าแล้วก็มากลับมาบ้าน มานอนโรงพยาบาลลาดยาวอีก คือสลบหน้าห้องปู่ไง คือแบบ เล่นเน็ตเยอะจัดมั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรมาเนี่ย สวัสดีผู้ชม7ท่านนะครับผม ขอแค่10คนก็พอแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดมานานเลยครับ4 เดือนแล้วมั้งเดี๋ยวนะ กลับมาไลฟ์สดไงเดี๋ยวผู้ชม5คน สวัสดียงยง ก็อย่างที่ผมบอกไงว่า ตอนนี้ ใครเป็นพระศรีอานก็น่าจะรู้กันแล้วไง หมอที่ไหนครับกำพล ผมไม่ได้เป็นอะไรครับผมไปรับยาครับผม ไปรับยาอยู่แล้ว ก็ เขาก็สัมภาษณ์ไงว่าหูแว่วภาพหลอนไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เอายามากิน เห็นนวพลใส่รูปอะไรเนี่ยเทพบุตรไง เหมือนเทวดาเลยนวพลอ่ะ เอารูป ใครนะ รูปเทวดาหล่อๆ ตัดครึ่ง มีผู้ชม6ท่านแล้วตอนนี้ อ้าวน้ำนภามาแล้ว สวัสดีน้ำนภาเทพธิดาป่าสวรรค์ ป่าสันหรือป่าสวรรค์มั้ยนะ เฮ้ย สวัสดีผู้ชม6คนนะครับผม สวัสดีผู้ชม6ท่านในขณะนี้ครับ เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว เหลือ5ท่าน สวัสดี สวัสดีอาริยะภัทรกัป ภัทรกัปนี้ไงพระพุทธเจ้า5องค์ไง เห็นน้ำนภานี่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นม็อบเลยเหรอ <laughs> ที่ว่าโดนสาดน้ำ โดนไล่ โดนตำรวจสาดน้ำอะไรมาเนี่ย เอาน้ำสาดเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังอยู่ ไปกันหมดแล้วเหลือ4คน เอานวพลทำไมเงียบไม่เข้าใจ ทุกทีนวพลจะต้องมาเม้นไง มีผู้รับชม6คนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะลง YouTube นะคลิป2คลิปเนี่ยที่ไลฟ์สดเนี่ย ลงวันนี้แหละลง YouTube วันนี้แหละ ไม่ต้องไปตัดวิดีโอไม่ต้องไปอะไรงั้นแหละโหลดปุ๊บลงปั๊บเลย <laughs> รู้ได้ยังไงว่าพรชัยรู้อีกอะ แล้วพลจีบน้ำนภาใช่ไหม พรชัยรู้ทันไง แต่น้ำนภานี่โคตรสวยเลยแบบสุดยอด <laughs> สวัสดี S B O N L S นี่รับชมแบบ คนเก่าคนแก่เลยแบบเข้ามาประจำประจำเลย น้ำนภาบอกว่า สวัสดีในวาระดีถีใกล้ปีใหม่จงก้าวเดินต่อไป ด้วยสัจธรรมขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะ ครับน้ำนภาครับ <laughs> เออ เออ น้ำนภาอยู่กรุงเทพมั้งเห็นว่าอยู่กรุงเทพ โอ้หัวใจเต็มเลยนั่น <laughs> วัฏจักรของสารเนี่ยทุกคนอยู่ในวัฏจักรของสารเนี่ย เอ้ามัน กล้องมันค้างเมื่อกี้กล้องมันค้าง เหลือผู้รับชม4ท่านนะครับผม ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งกลับปัจจุบัน เมื่อกี้กล้องมันจะตัดอยู่แล้วเน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้ กลับมาไลฟ์สดได้ เฮ้ย สวัสดีผู้รับชม5ท่านนะครับผม เดี๋ยวจะลง YouTube แล้วนะครับผมใครชื่ออะไรก็ไปฟังกันใน YouTube เองนะครับ ใครชื่อน้ำนภา พรชัย S C B O N L S เอาลงนะครับเอาลง YouTube คลิปนี้เอาลง YouTube คลิปมืดๆด้วยจะใส่ keyword ว่าโควิดเชียงใหม่ ใส่ keyword โควิดเชียงใหม่ โอเคว่าเดี๋ยว จะไปละ เมื่อกี้ไลฟ์ครั้งแรกมันมืดมากไงมันอยู่ข้างนอกอยู่นอกบ้าน ตอนนี้อยู่ในบ้านละ รอนวพลเนี่ยนวพลไม่พูดอะไรสักคำเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีตัวตนเลยเหรอนวพล เหลือผู้รับชม4ท่านนะครับผม ใครนะเมื่อกี้ พรชัยบอกว่า วิดีโอใน YouTube ใส่เสียงเพลงเขาไม่เป็นไรกันไง แต่ผมโดนไปแล้วไงโดนไปช่องเก่าผมเนี่ย ใส่เพลงใส่อะไรเต็มคนดึงคลิปคนอื่นมาเต็มเลย โดนไปเลยช่องบินเลย อ๋อไม่มีเขียนอะไรละ มี4คน มีผู้รับชม4ท่านในขณะนี้ครับโห แต่คิวกินขาแล้ว เเหลือผู้รับชม4ท่าน โอเคเดี๋ยวผมไปแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้ยอยู่อีกแป๊บนึง ไม่มีใครเข้ามาใหม่แล้ว เอ้าใครเข้ามาใหม่เนี่ย มี5คนเดี๋ยว เฮ้ยว่าจะไปแล้วมีคนมา5คนก็รอแป๊บหนึ่ง สวัสดีผู้ชม5ท่านนะครับผม ไม่มีไมค์ครับไอหูฟังไม่มี เอาไปทิ้งน้ำตกหมดละ <laughs> เอาไปทิ้งน้ำตก ที่เทือกเขาบรรทัดหรือตะนาวศรีนี่แหละ บรรทัดหรือตะนาวศรีเนี่ยเทือกเขาที่ผมเดินเนี่ย เดินคนเดียวเลยแบบกลางคืนอ่ะมืดมากอ่ะ ไปหลงเทือกเขาตะนาวศรีหรือบรรทัดเนี่ยแถวลำปางอ่ะผมไปหลงอยู่ที่นั่นเนี่ย ไปติดเขา <laughs> แล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปเด็ดข้าวโพดกินไงข้าวโพดดิบๆอ่ะ ที่ชาวสวนชาวไร่เขาปลูกไว้ไง มีผู้ชม4ท่าน เอ้ยนวพล นิ่งเฉยไปแล้ว <laughs> ทุกทีนวพลจะออกมานี่มา5 คนรับชม5 ท่าน เอ้ย ไปละ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะลง คลิปโควิดเชียงใหม่ คนจะได้เข้ามาเยอะ